ของที่สั่งเรียบร้อยใช่ไหม
อ๋อเรียบร้อยครับคุณชายใจเย็น
อืม ฉันสั่งอะไร
ๆน้ำตกครับ
น้ำตก
ครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางมาจากนครนายกครับคุณชาย
น้ำตกวังตะไคร้
ว้ายรู้พวกผมรู้ทันเนี่ย สาริกาก็มีนะครับแล้วก็นางรอง
น้ำตก สาริกา
น้ำตกสาริกา
น้ำตกวังตะไคร้
ใช่น้ำเย็นสวยงามมากเลยถ้าอยากกินอร่อยมันต้องขึ้นไปชั้นสูงๆแล้วก็ตักเอาชั้นที่7เลยนะครับ
น้ำตก
น้ำตก
เรียกสวรรค์ชั้น 7 น้ำมุกแกดีนะวันนี้
ใช่ครับ มุกครับมา
แต่น้ำตกจริงๆมีใช่ไหม
มีสิครับ
ส้มตำล่ะ
มีครับพร้อมทุกอย่างนะครับ
เอามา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 
นุ้ย
โอ
ทานเนาะแก้เครียดเล่นมุกกันนะคุณชายเนาะ
้ จำเลย
นะครับ นี่ครับ
อันนี้น้ำตกนะ
อันนี้น้ำตกนะครับอันนี้เมื่อกี้เป็นมุกอันนี้น้ำตกจริงๆผมเป็นคนอีสานผมรู้ ใช่ไหมจ๊ะ จิ้มลิ้ม
หยอดไปเรื่อยนะเนี่ย เอาจริงกับเราอ่ะ
สวยนะ ไม่เขาเห่าไปอย่างนั้นแหละหัวซุก นี่
มาเห็นปลากระป๋อง ก็ขาดอีกอย่างป่ะ
ขาดอะไรล่ะครับ ขาดอะไรกำลังพูดถึงอะไรอ้าว
เหลืออีกอย่างนะ
อะไรนะ
ผมสั่ง3 อย่างอ่ะ
นี่อยู่นี่ครับ นี่ไงครับ
ลอตเตอรี่
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็คุณชายสั่งลาบไม่ใช่เลยครับ ก็นี่ไงครับโชคลาภไงครับ <laughs> เพื่อถูกก็ได้โชคลาภเลยนะครับคุณชาย
โอ้ดูมีลอตเตอรี่จะได้มีลาภ
ใช่ใช่
มุกใช่ไหมเนี่ย
มุกครับมุกจริงๆก็เป็นของผมนะผมชอบซื้อหวยนะครับ
โอ้
พูดที่แล้วเกือบโดนนะครับคุณชาย
เอาเลย
ผมซื้อ77นะครับ
ซื้อ77
ไม่ได้กลับนะ
หวยออกอะไร
14
ซื้อ 77หวยออก 14ไม่ได้กลับ
ครับ ครับผม ไม่ได้กลับไปซื้อ14 <laughs> ถ้าผมกลับไปซื้อ14นี่เต็มเต็มเลยคุณชาย <laughs> เฮ้ยขำเลย จิ๊กจิ๊กจิ๊ก